ล่าสุดเนี่ยแต่ว่าไปดู3ฟอร์มหลังครับสายันน้อยครับมีแพ้น็อกสมิงดำโคงสิทธามวยไทยครับแล้วก็มาแพ้น็อกชนะเพชร91รุ่งโรจน์ในยกที่4ครับล่าสุดก็ชนะคะแนนขุนศึกเอกบางไทรที่อ้อมน้อยครับ
ครับ
ส่วนขุนศึกครับหรือว่าเจ้ากรอคุณทรเก่านี่แหละครับเจอกับชนะน็อกเพชรวินิตสกิติชัยยก4ครับแล้วก็มาชนะคะแนนแอดดำทีเด็ด99ครับล่าสุดก็แพ้คะแนนคู่ชกวันนี้ครับสายันน้อยครับที่อ้อมน้อย
ก็วันนั้นนี่สายันน้อยพลิกมาได้ครับ พลิกเอาชนะมาแบบสะใจแฟนๆเลย
ครับ
ก็ต้องมาดูครับไฟนี้เป็นไฟที่2ที่เจอกัน จะสนุกดูเดือดขนาดไหน
นี่ครับเจ้ากรหรือว่าขุนศึกครับในชื่อใหม่ หลังๆเปลี่ยนชื่อมาแล้วฟอร์มดีครับขุนศึกเอกบางไทรครับ
ก็ต้องมาดูครับ เมื่อก่อนนี่สายันน้อยโอ้ใช้มา หลายสีเสื้อแล้วเคยใช้สีเสื้อของลูกหัวถนนด้วย
ครับ ลูกหัวถนน เป็นยังไงครับเนี่ย
เมื่อก่อนอยู่แถว พนัสนิคมเนี่ย
<laughs> ครับ
บนล็อกนี่ก็โอ้โหเซียนมวยครับ นี่จ่าศักดิ์สิทธิ์ผู้พันตู
ครับก็เป็นค่ายของตอนนี้ทางด้านของสายันน้อยเนี่ยไปซ้อมอยู่ที่สิทธิผู้พันตู่นะครับอยู่กับพวกนวพลแก้วกล้าพวกนั้นครับ
ครับ ใช่ครับแก้วกล้านี่ก็ กำลังจะเข้าชิงมวยรอบฮอลแล้วนะ
เสาร์นี้นะครับเจอกับรุ่งอุบล
เสาร์นี้เดี๋ยว วันพุธนี้เราจะเดินทางไปค่ายสิทธิ์ผู้พันตู่ไปดูความพร้อมมาฝากแฟนๆมวยนะครับ
ครับ ส่วนพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปค่ายซากามินะครับไปดูรุ่งอุบล
ครับแล้วก็สำหรับทางด้านขุนศึกนี่ประธานเอกบางไทรขึ้นถอดมงคล
ครับ
หนึ่งแล้วนะชนะน็อกไปแล้ว
ขุนพลนะฮะ
ใช่ และคนที่ซ้อมเอกบางไทร2คนเนี่ยชนะไปแล้ว
ใช่เลยครับมาดูว่าขุนศึกจะตามไปได้ไหมครับยก3ครับสถานการณ์อยู่ทางด้านขุนศึกครับ
ครับ
ได้เปรียบอยู่ นิดๆหน่อยๆครับ
กรรมการสินชัยจุลวงศ์นะครับเป็นผู้ห้าม สายันน้อยในมวยฝีมือแข้งหนักหมัดแรง
ครับ
ก็นาวาเอกสันติชัยวงศ์สุวรรณดูแลอยู่ครับ ความจริงเขาใช้สีเสื้อของสิทธิผู้พันตู่นะ
ใช่ครับ
แต่ว่า ถ้าจะไปจดทะเบียนต้องไปจดกับทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็อาจจะต้องรอจดทะเบียนไปก่อน
ครับ เป็นทหารด้วยครับ
หลายคนครับที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสีเสื้อแต่ว่ายังใช้ชื่อเดิมกันอยู่เพราะว่าเรื่องของกฎหมายนะครับต้องจดทะเบียนก่อนครับให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อน
ครับ ถ้าตามทะเบียนเดิมก็ใช้สีเสื้อไหนก็ยังต้องเป็นสีเสื้อนั้น
ใช่ครับ
เหมือนทางแก้วกล้าไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมแก้วกล้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีผู้พันตู่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องด้วยมวยรอบฮอนเนี่ยยังต่อเนื่องอยู่เลยต้องใช้แก้วสำริด
ก็ใช้แก้วสำริดอยู่มาดูเกมตอนนี้ครับโอ้โหหวดเข้ามากลางลำตัวครับขุนศึก แต่ว่าสายันน้อยไม่เป็นไรครับ
สถานการณ์2ยกนะครับจากนั้นขุนศึกได้เปรียบ3-2 ดูวงใน ไฟก่อนเนี่ยขุนศึกไปถอยครับแต่ไฟนี้ ขอแก้หน่อยเดินเลย
ไฟก่อนถอยแล้วพลาดครับรีบเดินก่อนเลยครับหวดขวา หวดซ้ายแรกครับ ขุนศึกเนี่ยได้หนาเลยครับโอ้โหได้เกี่ยวหล่นลูกนี้ โอ้โหหัวซ้ายมาเลยครับสายันน้อย แข้งซ้ายยาวๆ
ต้องดูแข้งครับสายันน้อยนี่อาวุธแรง แข้งกับแข้งขวามา2 ดอก
เบิ้ลเลยครับแบบนี้
แม่ก็บอกทำดีมีเบิ้ลนะฮะ
ครับแต่ทำแบบนี้เบิ้ลอย่างนี้ขุนศึกไม่ชอบครับ
แต่แฟนมวยของสายันน้อยชอบ
3 ยกครับ ไป7แล้วครับ 7-4
<laughs> อยู่ทางด้านขุนศึกนะ
ไม่ใช่ 7ไม่ใช่7ช่วงตัวนะ
นี่ประธานเอกครับต้องเทรนครับ เพราะว่าดูจากอาวุธมวยเนี่ยยังคู่ขี้นะฮะ
ขุนศึกยังต่ออยู่ครับ
ได้นาเสือแข็งโป๊ก
เปิดมาล้มก่อนเลยครับยก4เดินเข้าหาครับหวดขวามา สายันน้อยก็หวดคืน ขุนศึกก็วางแข้งขวา
เอาละครับขวายาวจับได้แม่จะเทไม่ลง แกด้วยการตีเข่าซะเลยครับ
งัดกันอยู่วงในครับ หวดซ้ายเลยครับสายันน้อยมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับเตะได้หมด ขุนศึกพยายามดันแทงครับโดนรัดเอวตี
แยกออกมาครับขุนศึกเดิน แม่วันนี้นี่ตั้งใจมาเดินทำจริงๆครับ โดนแข้งขวาสกัดขวาคืนจับได้ยังไง แม่เป็นจังหวะตามน้ำครับ มีเสียงจากแฟนมวยเล็กน้อยครับ
ครับ
สายันน้อย วันนี้เป็นฝ่ายรับนะ ฝ่ายก่อนเนี่ยเป็นฝ่ายเดิน แม่สลับกันครับ จากไฟก่อน
ไฟนี้มาต่อยตอนเย็นครับไฟที่แล้วต่อยกลางวัน ขำกันอยู่ครับดันมาแล้ววางขวาโดนสวน หวดคืน แลกกันสนุกครับ
พลิกมาก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับขวา แม่ทีต่อทีนี่ยังทันกันอยู่ เป็นการชิงจังหวะโอ้โหลูกนี้ครับถีบปลิวเลยครับ ดูแข้งต่อแข้งทีต่อที ดวลกันไป ตอนนี้ไม่ถอยแล้วครับขุนศึก เดินแข้งขวาโดนสวนมาแม่สายันน้อยที่เน้นโต้ครับคุณฮอกครับ
ดูครับโอ้โหแข้งขวาของสายันน้อยครับแกโต้แล้วแกเข้าเลยครับ
ครับ
ขุนศึกพยายามทำให้ต่อเนื่องเดินวางขวาอีก เดินมาโดนบางเตะคืน นี่ครับขุนศึกเดินสายันน้อยรับแล้วสวน เกมเนี่ยสลับกับไฟที่แล้วครับ
พยายามโต้มาเน้นๆเลยครับสายันต์น้อย
ขุนศึกเหมือนจะมั่นใจเลยครับถอยแล้วครับ
เป็นฝ่ายเดินว่างครับกางเกงแดงเนี่ย
สายันต์น้อยเดินแทน เอาเดินมาแล้วทำได้เหมือนกัน รัดใต้ปีกเด้งตีเป็นชุด เดินมาถีบโดนจับ เตะขวามาอีกขุนศึกแล้วก็หมดยกที่4ครับ
ยังคืนได้ครับอาวุธ ตัวอาวุธเนี่ยทันกันอยู่นะคุณฮอกนะ
ครับ
ตอนนี้นี่เสมอสายันต์น้อยแล้วครับผ่าน4ยกเนี่ย
ต้องบอกว่า ทางด้านของขุนศึกเนี่ยถอยมากไปหน่อยครับช่วงปลายยกครับ
ครับ ต้องมาลุ้นครับต้องมาลุ้น ยกสุดท้ายนี่ชิงดำแน่นอนครับแบบนี้ สถานการณ์ชิงดำมันเป็นภาษาสนุกเกอร์ครับคุณฮอกครับ
ก็ลูกดำเป็นลูกสุดท้าย
ใช่ชิงดำภาษามวยก็เลยมาใช้
ครับ มาดูยกสุดท้ายครับโอ้ยได้หักลูกนี้ น่าจะเข้าไปซ้ำอีกครับแต่ว่าทางด้านสายันต์น้อยแกยังไม่ได้ล้มไปครับลุกมาทันกรรมการเลยยังไม่แยกครับแต่ดอกนี้ต้องแยกแล้วล้มลงไปแล้วครับสายันต์น้อย
เดินต่อครับเป็นเกมชิงดำนะ ใครพลาดนี่มีสิทธิ์แพ้เลยครับ
หวดแรกกันเลยครับทีต่อทีครับ
ตีเข่าซ้ายครับยัดขวาคืน ดูจังหวะทีต่อทีนะ
หวดซ้ายมา
โอ้โห
โอ้ยถีบ
สกัดเอาไว้ไม่ให้เข้าครับ
ขุนศึกแกมั่นใจครับตอนนี้ ดูครับหวดแล้วดันเข้าไป สายันต์น้อยก็ค่อยๆครับไม่รีบเหมือนกัน
เอาจับได้จะเท
ไม่หล่นครับ จับได้แลกเข่า แลกไหม ดีเดี๋ยวมาก่อนครับสายันต์น้อย
ขุนศึกเนี่ยยกสุดท้ายครับมาเน้นเกมรับครับ
โดนเตะไป2ทีขุนศึกคืนได้1ที
ดูจังหวะวงในกันบ้างเอาแข้งขวา
นี่ครับเตะขาต่อยหมัดด้วยครับสายันต์น้อย
แม่ต้องดูใครตัดสินใจยังไงครับ
เซียนมวยก็จ้องกันโอ้โห คิดหนักเลยครับหัวซ้ายมาอีกทีครับสายันต์น้อยขุนศึกเดินดันแทงซ้ายโดนแข้งซ้ายคืน เตะขวามา จับแทงซ้ายจับบนในแลกเข่ากันแล้วก็ต้องแยกแล้ว
ว่ายังไงครับเหมือนมั่นใจทั้งคู่เลยครับคุณฮอกครับ
อ้าวแบบนี้ครับ ออกมาเต้นเลย ขุนศึกแกมั่นใจครับสายันต์น้อยก็มั่นใจครับยก5เนี่ยแกคิดว่าแกทำได้ครับ เซียนมวยก็มีทั้งชี้ทั้งโบกครับสลับกันไป
สถานการณ์เนี่ยยังคู่ขี้เลย
สุดท้ายก็ชิงดำครับ
จะออกไหนจะออกไหนดีกว่าคุณฮอก
วัดดวงครับแบบนี้
สถานการณ์ตอนนี้นี่มันได้3หน้านะครับ ประธานเอกบางไทรนี่ขึ้นมาแล้ว
สามหน้านี่เป็นไม้ป่ะ
ไม่ใช่นะไม้หน้า 3เอ้า
ไม้หน้าสาม โอ้ยสองมือ
ชูสองมือแบบนี้ก็เสมอสิครับ
ครับ
เอาไหมภาค3เนี่ย
น่าจะมีครับคู่นี้ไม่พลาดแน่นอน
โอ้เสมอกันแบบสนุกสุดมันจริงๆครับระหว่างสายันน้อยกับทางด้านขุนศึก
ครับ ครับ ราคาต้องบอกว่าออก3เสียง3หนุ่ม 3มุมนะครับกรรมการชยุทธขำนเรศให้48
ครับ คะแนนเป็นไงบ้างครับ
49ครับกรรมการไพฑูรย์กบกลางครับให้49 48แล้วก็กรรมการอนันต์เมฆสวรรค์ให้48 48 ครับ
ครับ ต้องบอกก่อนเลย